ครับอันนี้ก็ว่ากันด้วยโสมไทยนะครับในด้านโสมไทยนี่สรรพคุณทางยาเขาเยอะเลยนะครับเป็นยาบำรุงกำลัง นะครับการไอ้การเอามาทำเป็นกับข้าวกับปลาเอามาทอดใส่ไข่เนี่ยบางคนก็เอาไปต้มจืดนะครับ โสมไทยนี่คุณค่าของทางสารอาหารเขาเยอะนะครับ อ่าบางคนนี่มองข้ามอ่ามองข้ามในด้านโสมไทยนะครับ แล้วก็บ้านไผ่ตีว่า บ่มีนี่ก็ บ่ฮู้จักก็ลองดูครับเขาจะมียอดออกสีม่วงๆนะครับตามที่ผมได้ถ่ายทำให้ดูนี่นะครับพ่อแม่พี่น้องทดลองลองสังเกตดูครับ มีอาการอ่อนเพลียอ่อนหิวนี่เอามาต้ม ต้มแบบต้มจืดก็ได้ครับต้มจืดใส่ไข่หรือเอามาทอดใส่ไข่กิน เนี่ยอย่าทำให้ฟื้นฟูกำลัง ไอ้ อย่างรวดเร็วนะครับในด้านโสมไทยนะครับก็ลองทำกินกันดูนะครับสวัสดีครับที่รับชม